สวัสดีครับ วันนี้ผม ก็ จะมาพบกับผมนะครับ ราม อินเตอร์นะครับ สายบันเทิงนะครับตัวนี้ วันนี้จะมาดู X Series ครับมาดูรถบ้างครับวันนี้ มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ X Series ตัว 2020 นะฮะเนี่ย โลโก้สีแดงฮะ ตัวนี้ เป็นสัญลักษณ์ X Series นะครับตัวนี้ นี่ครับสวยมากเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อเดิมๆครับตัวนี้ นี่ลองเขียนยางไปดูครับลองเขียน ว่าจะออกมาสวยหรือเปล่าตัวนี้ เดี๋ยวลบออกนะฮะ มันจะเป็น4ประตูครับตัวนี้ นะครับตัวนี้จัดอันนี้โหลดมาครับโหลดหน้า2หลัง4มาฮะ เป็นยางเดิมแม็กเดิมฮะ เป็นยางเดิมแม็กเดิมฮะ ข้างหลังก็จะไม่มีกระบะ liner ฮะอันนี้เป็นผ้าคลุมรถ ดูรอบคันเลยฮะ นี่ผมก็ติดแคปหลังมานะฮะตัวนี้ แคปหลังมา นี่ก็เป็นฟิล์มดำฮะ ว่าจะสวยขนาดไหนฮะ ในข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ X Series 2020 ครับตัวนี้ แล้วมาดูภายในครับ มาดูภายใน อันนี้เป็น4ประตูฮะ เนี่ยครับภายในเปิดออกมาก็จะหรูมากเลย นี่เป็นประตูเป็นแถบแดงฮะ พวงมาลัย ล็อกพวงมาลัยไปแล้วฮะ ในเบาะก็จะเป็นสีแดงฮะเบาะ ตัดแดง เนี่ยครับ เป็นตัดแดงฮะ ข้างหลัง เนี่ยประมาณนี้ฮะหน้าจอจะเป็นสะท้อนหน้าจอได้นะครับตัวนี้ สะท้อนหน้าจอได้นะครับ เกียร์ถอยครับต้องมาดูเกียร์ถอย เกียร์ถอยนี่ต้องยก แหวนครับขึ้นแล้วก็ ดันไว้ด้านซ้ายสุดนะครับดันขึ้นข้างบนนะ ตัวนี้ เป็นข้างหลังนะ ครับข้างหลังก็เหมือนกันนะ มีปิดเปิดกระจกครับตัวนี้ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตข้างหลังด้วยนะครับตัวนี้ ครับเบาะสีแดงครับ เบาะสีแดง อันนี้เดิมๆฮะแต่ว่าโหลดมาครับโหลดหน้า2หลัง4ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อคลิปนี้ก็จบ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ